สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ มานั่งตัดแต่ง ใบ เฟิร์นนะคะเนี่ย เขาไม่ด่างนะคะเพื่อนๆ สวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะลายด่างค่ะ สวยเลย แต่ถ้าเรามองไกลๆเราไม่ได้สังเกต มาใกล้ๆถึงจะเห็นว่าเขาด่าง สวยเลยค่ะ <laughs> สวยๆ <laughs> เนี่ยค่ะ <laughs> เราต้องตัดใบ แก่ๆเขาออก ต้องเข้าวางกับดิน เอาวางกับดินแล้วไหลเขาก็จะไป แล้วเขาก็จะออกต้นใหม่เห็นไหมคะ มีหน่อใหม่ออกเยอะแยะเลยค่ะ วางกับดิน นะคะ หน่อใหม่ทั้งนั้น ต้นนี้ยังไม่มีหน่อ ต้องตัด แต่งใบเขา ตอนนี้ก็นั่งรอน้ำค่ะ สปริงเกอร์ยัง เปิดอยู่ก็น้ำมันก็เลย น้ำสายยางก็เลยไหลช้า มันเสียเวลา เนี่ยค่ะ ต้องได้นั่งรอ อยู่หลังบ้านค่ะ อึ๊บ